ครับ โอเคครับ เช้านี้ดูเหมือนอากาศก็ดีเหมือนกันเนาะ เพราะว่าเมื่อคืนน่าจะฝนตก เช้านี้ขอมาแบ่งปัน เอ่อ หัวข้อที่ทำให้เราฮึดๆนิดนึงนะครับ เอาเป็นชื่อเรื่องว่า ตั้งอกตั้งใจอย่ารอใครเห็น ประมาณนี้นะครับ เอ่อ เอามาขยายความของชื่อเรื่องกันก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับ คำว่าตั้งอกตั้งใจ ตอนแรกฟังอันแรกเนี่ยเราจะคุ้นเคยคำว่าตั้งใจ พอมีคำพ้องหรือคำสร้อยหรือคำเสริมอะไรอย่างเงี้ย คำว่าตั้งอกขึ้นมาก็เลยทำให้คิดนิดนึงว่า เอ๊ะ ไอ้คำที่เขาคำโบราณที่เขาพูดว่า ตั้งอกตั้งใจเนี่ยจริงๆเขาอยากจะหมายความว่ายังไง ก็ขออนุญาตตีความเองตามความรู้ส่วนตัวแล้วกันนะครับ ไอ้ตั้งใจเราเข้าใจอยู่แล้ว ไอ้คำว่าตั้งอก เชื่อว่าส่วนตัวนะ ส่วนตัว แล้วก็คิดว่าจะทำตามนั้นก็คือว่าการที่อกผายไหล่ผึ่งอึ๊บ คือตั้งอกขึ้น ไม่ห่อเหี่ยวนะครับ เผชิญหน้า แล้วก็ให้ดูบุคลิกภาพดี มันก็เหมือนกับว่า เอ่อ เขาเรียกว่า body language นะครับ แล้วเขาเรียกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่เราทำจิตใจหรือทำร่างกายก่อน ไม่ใช่อาจจะยังไม่ไปถึงจิตใจ ทำร่างกายให้ดูแข็งแรง ทำร่างกายให้ ดูกระฉับกระเฉงเนี่ย มันจะช่วยกระตุ้นนะ อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์นะ ในความคิดหรือจิตใจให้ดีตามไปด้วย อะไรประมาณนั้นเนี่ย ก็เชื่อว่าไอ้การที่เราตั้งอก คือทำอกให้ตรงให้ตั้งไว้ ไม่ห่อไม่เหี่ยวเนี่ย มันก็จะช่วยเสริมในเรื่องความตั้งใจเราได้ แล้วก็ขยายความเพิ่มเติมมาตั้งอกตั้งใจ อย่ารอใครเห็น ไอ้อันนี้แหละสำคัญ ผมคิดนะ ส่วนหนึ่งนะ หลายคนเนี่ยทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อ ตอบสนองกับใครอีกคนหนึ่ง อย่างเช่นกับแฟน กับครอบครัว กับพ่อแม่ผู้ปกครองอะไรก็แล้วแต่ ไม่ได้เป็นสิ่งผิดนะฮะว่ากลับเป็นสิ่งที่ดีอีกต่างหากว่าไอ้การที่เราจะทำอะไรเนี่ยเพื่อให้ใครเห็นสักคนเนี่ย แต่ปัญหามันคือเมื่อเราทำมาแล้วเขาไม่เห็นหรือเห็นแล้วแกล้งไม่เห็นมองข้ามผ่าน หรือมันไม่เห็นผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็เจ็บปวด ฉะนั้นก็เลยอยากจะมาพูดในเรื่องของตั้งอกตั้งใจอย่ารอใครเห็น นะครับ และความตั้งใจอะไรต่างๆเนี่ย เวลามันต้องเพียงพอ บางคนเนี่ยอาจจะจะเรียกว่าโชคดี จังหวะดี หรือเขาเก่งเป็นทุนเดิมก็ยากที่จะพูดได้นะ อาจจะทำอะไรไม่นาน มันก็ได้ผลเลย อย่างเช่นการออกกำลังกาย การลดน้ำหนัก บางคนเนี่ยทำแป๊บเดียวอาจจะแค่อาทิตย์สองอาทิตย์ ก็มีความรู้สึกว่ามันได้ผล แต่กับอีกหลายคนที่ทำนะฮะ ต้องทำเกินลิมิตไปถึงจุดหนึ่งมันถึงจะได้ผล แล้วบางครั้งหลายคนก็ล้มเลิกก่อนกลางคัน เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ดั่งใจ เน้นคำว่าไม่ได้ดั่งใจนะ มันไม่ใช่ไม่ได้ผล อย่างเช่นกลับมาเรื่องออกกำลังกายนิดนึง เอาเรื่องลดน้ำหนักก็ได้ ถามว่าการลดน้ำหนักเนี่ยในหนึ่งบุคคลไม่ว่าเพศชายหญิงน้ำหนักอายุส่วนสูงหรืออะไรต่างๆนะครับ ค่ามวลกายเนี่ยมันต่างกัน ฉะนั้นบางคนเนี่ยลดน้ำหนักแค่อาทิตย์สองอาทิตย์ก็เห็นผล แต่บางคนเนี่ยอาจจะต้องลดน้ำหนักเดือนถึงสองเดือนถึงจะเห็นผล อันนั้นแหละมันคือคำตอบที่บอกว่าบางทีเนี่ยเรา ตั้งอกตั้งใจ ถ้าเราไปรอใครเห็นทีเดียวแล้วเขาไม่เห็นเลยเราจะเสียใจ แต่ต้องบอกกับตัวเองว่ามันเวลาของคนเรามันไม่เท่ากันนะฮะ แต่มันจะมีเวลาหนึ่งที่มันได้ผลเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกกำลังกายที่บอก ต้องใช้เวลาต่างกัน แต่มันก็จะได้ผลณจุดจุดหนึ่ง ซึ่งมันบอกได้ยากว่ามันจะเมื่อไหร่ เราเท่านั้นที่เราจะทำ ทำ ทำไป ในวันที่คนมองไม่เห็นไม่ว่าเราจะทำงาน ทำอะไร ทำโซเชียล หรือทำอะไรก็แล้วแต่ ไอตอนที่คนยังไม่เห็นเนี่ย เขาก็จะอาจจะก่นด่าว่า เอ๊ะ ทำอะไรไม่เห็นมีใครไลค์ ไม่เห็นมีใครดู ไม่เห็นมีใครชม ไม่เห็นได้ผลอะไรเลยนะครับ ไอ้ตรงนั้นนะต้องกัดฟันอดทนนิดนึง แต่เมื่อเวลาไปถึงจุดหนึ่ง ให้ความสำเร็จตะโกนแทนเรา น่าจะดีกว่า ถ้าเกิดว่าระหว่างที่เราคืบคลานได้ผลจิ๊ดนึง ได้ผลหน่อยนึง แล้วเราไปบอก หรือไป โพธนา หรือไปอะไรก็แล้วแต่ เขาจะบอก โอ้โห กระจิ๊ดเล็ก มันอะไรอย่างเงี้ย คือส่วนมากคนพูดอะเสียงจะไม่ดัง นะฮะ ให้คนอื่นพูด หรือความสำเร็จ ผมใช้คำว่าคุณความสำเร็จเนี่ย พูดแทนเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองนะฮะ บางทีเราบอกว่า โอ๊ย เราได้เก็บเงินได้เท่านี้แล้วนะ มันดูไม่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าอยู่ดีๆเขามาบอก เอ๊ะ ทำไมมีเงินเยอะจัง อ๋อ ก็นิดหน่อย คือมันค่อยๆได้มา แล้วมันมีเงินก้อนขนาดนี้แล้ว มันอาจจะดังกว่า หรือเราไม่ต้องไปบอกว่าใครชื่นชอบเรามากแค่ไหน ใน ไอ จี ในนู่นในนี่ ขอให้เขามาส่องเอง แล้วเขาพบว่า โอ้โห เรามีคนติดตามเยอะขนาดนี้ มีคนชอบเยอะขนาดนี้ พูดง่ายๆก็คือให้ความสำเร็จตะโกนแทนเราโดยเราไม่ต้องบอกใคร แล้วก็ตั้งใจต่อไปนะครับ ก็มาตั้งใจไปด้วยกัน ไม่ว่าจะทำอะไรงาน การศึกษา สถาบันครอบครัว ความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่ แล้ววันหนึ่งจะเป็นของเรา แต่ระหว่างทางเน้น พูดบ่อยๆด้วย ระหว่างทางต้องให้มีความสุข อันนี้สำคัญครับ